จะได้สัมผัส นะครับ ในส่วนของเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นวันนี้ท่านไปที่ปราสาทเปือยน้อย นะครับนั่นคืออารยธรรมอีกหนึ่งส่วนที่เราได้เห็นนะครับในขอนแก่นเองยังมีปราสาทลักษณะอย่างนี้อยู่ที่ชุมแพอีกหนึ่งแหล่งนะครับเรายังมีแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆที่เกิดขึ้น ในจังหวัดขอนแก่นอีกมากมายนะครับ ล่าสุดที่ภูผาม่าน นะฮะเรากำลังจะพัฒนา ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ขึ้นมาอีกที่หนึ่งนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ ท่าน เราได้ไปสำรวจถ้ำใหม่นะครับชื่อถ้ำพญานาคราช ซึ่งเป็นถ้ำที่ใหญ่มากนะฮะเดินทะลุ ระยะทางประมาณ2 กิโลที่เราอยู่ในถ้ำนะครับมีหินงอกหินย้อยที่เป็นม่านใหญ่ๆเลยนะฮะผมเท่าที่ผมไปดูถ้ำมาทั่วประเทศไทยหลายๆถ้ำเนี่ย ที่นี่ก็ไม่ได้แพ้ใครแต่เป็นที่ใหม่ นะครับที่กำลังจะพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวหลัก อีกที่หนึ่งขอนแก่น ภูผาม่านเป็นอำเภอที่ เรื่องการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเกษตรวิถีใหม่ไม่ว่าจะด้วยสภาพอากาศของเขาเนี่ย นะฮะ ด้วยความสูงของ ระดับน้ำทะเลเนี่ย นะฮะเท่าที่ทราบข้อมูลก็คือประมาณเดียวกันกับ แถวเชียงรายเลยนะครับเพราะฉะนั้นอากาศที่ภูผาม่านจะดีตลอดทั้งปี ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เรา กำลังเร่งที่จะพัฒนา อีกที่หนึ่งก็คือเราขุดค้นพบซากของไดโนเสาร์อีกหนึ่งพันใหม่นะครับที่อำเภอ ชนบทมัญจาคีรีครับละแวกนั้นอยู่ในวัดกำลังจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ทั้งที่เดิมทีที่ภูเวียงแล้วก็ เรามี ไดโนเสาร์ทั้งหมด5สายพันธุ์ใหม่ของประเทศไทยนะครับรวมถึงไดโนเสาร์สิรินธรเน่ของ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาที่ประทานชื่อให้นะครับนั้นเองเนี่ยผม ก็กราบเรียนพี่น้องเราครับในภาคอีสานว่าขอนแก่นกำลังจะ กลับมาจับเรื่องการท่องเที่ยว อีกหนึ่งครั้งเพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักนะฮะของทางภาคอีสานเพิ่มเติมนะครับเรากำลังพัฒนาเมืองให้เมืองขอนแก่นเป็น Smart City นะครับ เรากำลัง ที่จะ ต้อนรับรถไฟ นะฮะทั้งเรื่องรถไฟความเร็วสูง ทั้งเรื่อง รถไฟรางเบาที่ขอนแก่นเองกำลังจะเริ่มสร้างนะครับอีกภายในไม่เกิน2ปีเราน่าจะได้กลับมาให้บริการได้ นะครับไม่เกิน2ปีนี้ถ้ายังไม่มีอะไรติดขัดนะครับเพราะว่าตอนนี้โครงการเดินทางไปไกลพอสมควร นะครับ ก็ สุดท้ายผมคงต้องขออนุญาต ต้อนรับท่านอีกครั้งแล้วก็ขอให้ท่านได้อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นอย่างมีความสุขพร้อมกับเดินทางทริปท่องเที่ยวที่ทางททท.ได้จัดให้นะครับให้สนุกสนานครับเห็นว่าอยู่กันตั้ง11วันในขบวนค่อนข้างยาวพอสมควรนะครับงั้นก็ขอขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณธนัท โฆษะวิสุทธิ์ค่ะท่านนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดขอนแก่นนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญท่านด้านบนเวทีสักครู่ก่อนนะคะลำดับต่อไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะท่าน